สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ช่องหมูตันวันนี้ขอนำเสนอสิ่งที่มีสาระและเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาติพันธุ์ด้วยกันนะครับ วันนี้นะฮะขอนำเสนอเกี่ยวกับการเพิ่มวันเกิดและเดือนเกิดนะฮะในบัตรประชาชน ย้ำนะครับ วันเกิดเดือนเกิดนะฮะในบัตรประชาชน ก่อนหน้านี้นะครับ ทางช่องหมูตันเองก็มีแต่ปีเกิดนะฮะคือพศเกิด แต่ไม่มีวันเกิดและเดือนเกิด ทางช่องหมูตันก็เลยได้ไปปรึกษากับพ่อหลวงทิติวุฒิตาเปียวบ้านห้วยศาลานะครับ ว่ากรณีแบบนี้จะต้องทำอย่างไร เพื่อที่จะเพิ่มวันเกิดเดือนเกิดในบัตรประชาชน กรณีที่วันเกิดและเดือนเกิดไม่มีในบัตรประชาชน ผมก็เลยได้ไปถามผู้ใหญ่บ้านว่าจะต้องทำอย่างไรคำตอบที่ได้มานั้นก็คือว่า 1. จะต้องเตรียมนะฮะสำเนาทะเบียนบ้านฉบับจริง 2. บัตรประชาชนตัวจริง และวุฒิการศึกษาหรือเอกสารที่ทางราชการเคยออกให้นะครับ ย้ำนะครับ เอกสารใดๆก็ตามที่ทางราชการเคยออกให้ และในเอกสารนั้นก็เขียนระบุไว้ชัดเจนว่า เราเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรนะครับ วันเกิดเดือนเกิดพศเกิด ถ้ามีครบ 3 อย่างในเอกสารที่ทางราชการเคยออกให้ ไม่ว่าทางกระทรวงการศึกษา หรือระบบการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ และเอกสารที่ทางโรงพยาบาลออกให้นะครับ เอกสารใด ๆ ก็ตามที่ทางราชการเคยออกให้และเขียนระบุไว้วันเกิดเดือนเกิดนะฮะก็สามารถนำไปยื่นนะครับ ที่ว่าการอำเภอนั้นๆได้นะครับ ช่องหมูตันเองนะครับ ก็ได้ไปทำที่อำเภอเดิมที่หมูตันเคยเติบโตมานะครับ อย่างช่องหมูตันเองนะครับ ก็ได้ไปที่ว่าการอำเภอ แล้วแจ้งเจตจำนงว่ามาเพื่ออะไรนะครับ เราก็ต้องไปบอกนะฮะว่าในบัตรประชาชนนั้นอยากจะมีวันเกิดและเดือนเกิดนะฮะพร้อมกับเอกสารที่เราจะต้องนำไปด้วยในวันนั้นด้วยนะครับ ก็ไปยื่นที่ว่าการอำเภอแล้วทำเรื่องนะครับ ถ้าเอกสารครบนะฮะก็ไม่มีปัญหาครับ ภายในนะฮะครึ่งวันนะครับ ก็น่าจะเสร็จนะฮะก็ใช้เวลานิดนึงก็อดใจรอนะครับ มีอีกกรณีหนึ่งที่เอกสารที่ทางราชการเคยออกให้ แต่ไม่มีระบุไว้วันเกิดและเดือนเกิดต้องทำอย่างไรนะครับ กรณีนี้ก็คือ 1 จะต้องมีพยานนะฮะพยานในวันที่เราเกิดก็เอาผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนั้นๆ ใครอยู่ในเหตุการณ์นั้นก็สามารถพาไปยืนยันนะฮะว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับผมพร้อมกับพาผู้ใหญ่บ้านไปด้วยก็จะเป็นการดีด้วยนะครับ แล้วกรณีที่ไม่มีเอกสารอะไร อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของปลัดนะครับ ว่าเราประสงค์จะมีวันเกิดเดือนเกิดนะฮะในบัตรประชาชนเพื่อ อะไรนะครับ ถ้าเราบอกเหตุผลที่เพียงพอนะฮะ ความจำเป็นที่เราจำเป็นจะต้องมีวันเกิดเดือนเกิดในบัตรประชาชนนะฮะอาทิเช่น ไปทำงานต่างประเทศนะครับ กรณีที่เราไปทำงานต่างประเทศนะครับ เจ้าหน้าที่ต่างประเทศเขาจะเข้มงวดนะฮะจำเป็นจะต้องมีวันเกิดเดือนเกิดระบุไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็นำเหตุผลนี้ไปคุยกับที่ว่าการอำเภอนะฮะ แล้วแต่ว่าปลัดท่านนั้นนายอำเภอท่านนั้นนะฮะจะเห็นสมควรหรือไม่นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะฮะแก่ประชาชน ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านจะออกให้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไปยังท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้นะฮะก็อยู่ในช่วงที่โรคระบาดโควิดกำลังระบาดนะฮะ ก็ได้ข่าวมาอีกแล้วว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ขอให้พี่น้องนะฮะท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องหมูตันนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะติดนะฮะแมสนะฮะผ้าแมสนะผ้าปิดปากนั่นเองนะครับ เวลาไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกพาผ้าแมสด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพของท่านและเพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะครับ